จบปวส ทางการจบอนุปริญญานะคะทางการศึกษานะคะหรือว่า จบปริญญาตรีมาแล้ว1ใบนะคะหรือจบปวสมานะ วันนี้อาจารย์จะแนะนำหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะวิชาเอกการพัฒนาเด็กปฐมวัยค่ะชื่อปริญญาก็จะเป็นศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะชื่อย่อสสบวงเล็บการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่สามารถสมัครเรียนในสาขาการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะข้อที่1นะคะสำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายนะคะหรือจะเป็นปวช หรือกศนม.6 ก็สามารถสมัครเรียนได้เช่นกันนะคะ จำนวนชุดวิชาที่ต้องเรียนตลอดหลักสูตรนะคะรวมแล้ว22ชุดวิชาชุดวิชาละ6หน่วยกิตนะคะ รวมเป็น132หน่วยกิตค่ะระยะเวลาศึกษาตามโครงสร้างหลักสูตรก็จะเป็น4ปีนะคะข้อที่2นะคะ สำเร็จการศึกษาอนุปริญญาทางการศึกษาวงเล็บการปฐมวัยนะคะสามารถเทียบโอนรายวิชาได้ถึง10ชุดวิชาค่ะเหลือเรียนอีก12ชุดวิชานะคะก็เทียบโอนได้เยอะมากนะคะรวมแล้ว72หน่วยกิตนะคะที่จะต้องศึกษาต่อให้ครบหลักสูตรค่ะระยะเวลาศึกษาตามโครงสร้างหลักสูตรก็2ปีนะคะ ข้อที่3นะคะสำเร็จการศึกษาในระดับปวส หรืออนุปริญญานะคะหรือเทียบเท่าทุกสาขาสามารถเทียบโอนชุดวิชาได้7ชุดวิชานะคะเหลือเรียนอีก15ชุดวิชานะคะก็รวมแล้วอีก90หน่วยกิตนะคะระยะเวลาศึกษาตามโครงสร้างหลักสูตรนะคะ2ปีครึ่งค่ะ ข้อที่4นะคะสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีทางการศึกษาสามารถเทียบโอนชุดวิชาได้ถึง10ชุดวิชาเช่นกันค่ะเหลือเรียนอีก12ชุดวิชาหรือ72หน่วยกิตนะคะระยะเวลาศึกษาตามโครงสร้างหลักสูตรก็2 ปีนะคะค่ะข้อที่5นะคะสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาอื่นนะคะสามารถเทียบโอนชุดวิชาได้9ชุดวิชาเหลือเรียนอีก13ชุดวิชานะคะระยะเวลาศึกษาตามโครงสร้างหลักสูตรก็2ปีครึ่งนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นระยะเวลาศึกษาตามโครงสร้างหลักสูตรปกตินะคะ
โอ้แซ่บเลย แซ่บเลย
หากท่านมีความประสงค์ที่จะลงทะเบียนให้ครบตามโครงสร้างหลักสูตรในระยะเวลาที่เร็วขึ้นนะคะสามารถทำได้นะคะจากปกติหลักสูตร4ปีอยากจะลงทะเบียนให้ครบตามโครงสร้างหลักสูตรในระยะเวลา2ปีถึง2ปีครึ่งสามารถทำได้ปรึกษาอาจารย์นะคะอาจารย์วางแผนการเรียนในแต่ละเทอมให้ว่าต้องลงวิชายังไงบ้างนะคะสำหรับท่านที่จบปวส ทางการจบอนุปริญญานะคะทางการศึกษานะคะหรือว่า จบปริญญาตรีมาแล้ว1ใบนะคะหรือจบปวสมานะคะอยากลงทะเบียนเรียนให้จบภายใน1ปี1เทอม หรือ 1 ปีครึ่งนะคะ สามารถทำได้จากหลักสูตรปกติ 2 ปีถึง 2 ปีครึ่ง อยากจบภายใน 1 ปี 1 ปี 1 เทอมถึง 1 ปีครึ่งนะคะ สามารถทำได้ให้ทางอาจารย์วางแผนการเรียนให้นะคะ แนะนำการลงทะเบียนในแต่ละเทอม จะช่วยให้เราลงทะเบียนครบตามโครงสร้างหลักสูตรในระยะเวลาที่เร็วแน่นอนนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะในการที่จะสำเร็จการศึกษาได้ ทุกคนต้องตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ ข้อสอบอยู่ในหนังสือค่ะ ค่ะ ก็ ท่านที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ปรึกษาอาจารย์กระแตได้ตามเบอร์ที่ฝากไว้ในหน้าเพจนะคะ แล้วก็ อยากฝากทุกคนว่าความเข้าใจที่ดีตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ ช่วยคุณประสบความสำเร็จทางการศึกษาได้เร็วขึ้นนะคะ ติดต่ออาจารย์ได้นะคะ